จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านเขาพากันไปขอโชคขอลาภกับจอมปลวกศาลตาเจ้าเขาบอกว่าเป็นจอมปลวกที่วัดท่าข้ามสาครเขาว่ากันว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกันค่ะ นี่ไปดูกันดีกว่าอะไรที่ว่าตรงกันยังไงบ้าง
เออ ครับ
นี่คือศาลตาเจ้าวัดท่าข้ามสาครตั้งอยู่ถนนสายทุ่งประจานหนองฉางหมู่8ตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะที่ศาลเนี่ยจะมีจอมปลวกขนาดใหญ่เกาะอยู่รอบศาลเลยและชาวบ้านที่เขามีความเชื่อความนับถือความศรัทธาเขาก็จะมาที่นี่บ่อยเพราะเขาเชื่อกันว่าศาลตรงเนี้ยคอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคนในหมู่บ้านในชุมชนเป็นศาลเก่าแก่อายุเกือบ100
อืม ครับ
ปีนะคะ
เออ
คุณป้าสาลี่ค่ะอายุ69ปีคุณป้าเนี่ยเป็นคนดูแลทำความสะอาดศาลแห่งนี้คุณป้าเล่าให้ฟังว่าระยะหลังๆเนี่ยเกิดจอมปลวกขึ้นใต้ฐานศาลและขยายพื้นที่จอมปลวกเนี่ยคล้ายๆจะจอมปลวกเนี่ยจะปกคลุมศาลอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวป้าเนี่ยเจ็บป่วยเจ็บไข้บ่อยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงป้าก็มาบนบานศาลกล่าวขอพรศาลตาเจ้าวัดแห่งนี้ขอให้การผ่าตัดครั้งนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จถ้าคุณป้าหายแล้วเนี่ยหายดีแล้วจะมาคอยดูแลทำความสะอาดให้กับศาลตาเจ้าวัดแห่งนี้เลย และผลก็คือ
คือ
คุณป้าหายค่ะ
เฮ้ย
การผ่าตัดเป็นไปด้วยดีราบรื่นและไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลย
เออทำเล่น
นี่ไงก็เลยไปบอกกับชาวบ้านเหมือนบอกต่อกันไปปากต่อปากนะ
เฮ้ย
จนตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห
โอ้โฮ
โอ้ชัดเลยจนตรงเนี้ย
<laughs>
ชาวบ้านเขามากันเยอะและชาวบ้านเองเนี่ยเขาไปสังเกตผนังเมื่อกี้ที่ชี้เป็นผนังจอมปลวกมันนูนมันโผล่ออกมาเขาบอกว่าไอ้ตรงที่นูนโผล่ออกมาเนี่ย
อา
ปรากฏอะไรที่มันคล้ายๆกับธูปเสี่ยงทายที่เขาจุดพอดิบพอดี
ทำเล่น
มันดันบังเอิญจินตนาการมันเหมือนกับในธูปไง
แล้วก็ช่างได้เดินรอบนะเนี่ยเดินดูกันสนุกเลย
สังเกตการ
<laughs> ใช่ไหมถูก
ก็ต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ผมต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งนะชาวบ้านเนี่ยนะเวลาเขารวมตัวกันไปเนี่ยหูตาเขาบอกนะ
ค่ะ น่ารักดีนะ แล้วเวลาเขาคุยกันน่ะน่ารักนะ
ดูรอบ ใช่ไหม
ใช่
เขาก็จูงไม้จูงมืออ่ะเดินไปเดินไปดูตรงนี้
นี่ ยายมาดูตรงนี้ตรงนี้
เออใช่ไหม
ชี้ชวนกัน
นี่เนี่ย ยายเห็นไหมเห็นเหมือนฉันไหมเห็นเหมือนฉันไหม
เออ
แล้วนี่คืออะไร
นี่นี่นี่
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรหลานบอกยาย
เออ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 
เนี่ยน่ารักอ่ะเวลาไปด้วยกัน
อยากให้ดูให้เป็นวิถีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเวลาเขารวมตัวกันไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการไปขอโชคขอลาภอย่างเดียวนะ
จริง
อืม
การได้รวมตัวกันอย่างเงี้ยผู้เฒ่าผู้แก่มันเหมือนกับว่าได้พูดคุยกัน
ได้พบปะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยสมองเขาได้คิดตลอด
กัน
ฝึกได้
ใช่ไหมล่ะ
ฝึกใช้ความคิด
ทบทวน
เออ
บวกลบคูณหาร
<laughs> ได้เดินออกกำลังกายกันไปสนุกสนาน
เออ
เดินออกกำลังกายเหมือนเดินจงกรม
ใช
ให้ดูกันเป็นความสนุกนะคุณผู้ชมนะ
่ ค่ะ